ไม่หยุดไม่ยอมพักผ่อนเที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อยเปื่อยกลับมาก็ปนไปเรื่อยทั้งตัวทั้งเหนื่อยทั้งมีทั้งเพลียอายุเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่นิ่งสมั่งทำได้ไหมเนี่ย
ผมกำลังจะเดินทางไปท่าเรือที่ข้ามจากอุตรดิตถ์ไปจังหวัดน่านแล้วระหว่างทางเนี่ยมีป้ายเขียนว่าอุทยานต้นสักใหญ่
ดูแล้วก็แสนเพลียอาลุงคนนี้
ก็เลยสนใจ
เที่ยวได้เที่ยวดี
ต้นสักใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆ
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามา ความแก่ช้าได้ช้าก็เพิ่มขึ้นทุกปี พอออกไปก็ทำตัวได้ดี ความป่วยไม่มี ความเจ็บก็ไม่มา ชีวิตวัยรุ่นตอนปลายช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา อยากพาไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยมาปล่อยวัวปล่อยควาย
จากป้ายเขาบอกว่าตรงนี้เป็นต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ลุงบอกแกจะอยู่อีกไม่นานขอหาความสำราญเสียก่อนได้ไหมชีวิตแกชอบเดินทางไกล
ตรงนี้จะมีเป็นตอ ที่โดนตัดแล้วหนึ่งตอ
ถ้าเป็นไปได้อยากไปดาวอังคารชีวิตมันก็แค่นี้ก็อยากไปที่ที่แกต้องการถ้าถึงตอนลอยอังคารสถานที่ต้องการก็คงไม่ได้ไป
แล้วก็ตัว ต้นสักครับ ยอดจะหายไปนิดหนึ่งน่าจะผ่านกาลเวลามายาวนานแต่ลำต้นเนี่ย ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขา จะมีรั้วล้อมไว้แบบนี้เลยทำให้ผมไม่สามารถไปยืนที่ลำต้นแล้วก็ถ่ายเทียบกับตัวคนได้ ถ้าเทียบกับตัวคนแล้วเนี่ย ตัวผมจะเห็นขาวๆตรงนี้ครับที่ปลายนิ้วผมชี้นะ ลักษณะของผมก็จะยืน น่าจะข้อที่2ครับ ประมาณนี้แหละถ้าเป็นตัวผมนะ ก็น่าเสียดายครับที่ด้านบน น่าจะเกิดการหักหลุดร่วงลงมาครับ เจอกัน จุดต่อไปครับว่าผมจะไปไหนต่อผมก็ ลุ้นๆเดาๆไปเรื่อยครับ ไม่รู้ว่ามีจุดแวะที่ไหนบ้าง โชคดีครับ